ต้องอัดก็ได้มั้ง
อ่ะอ่ะแล้วอ่ะแล้วอย่าลง YouTube เลย
เฮ้ยโปรป่ะวะเนี่ยแม่งยิงโคตรเร็วเลย
ไม่
ใช่เหรอ
ไม่ผม
มาโคมาโค
ไม่รู้อ่ะทีมเราอ่ะ
มาโค
ที่มันแจมอ่ะ
มาโคน้องผมมาโค
เฮ้ยไม่ไม่เล่นโป๊
แม่งควงอย่างไวอ่ะ
โอ้คืออะไรอะไรไม่เป็น อ่ะพี่ดูใหม่ดิ
อืม
เออเอ้ย
โดนสไนยิงซะได้ ไอ้สไนมาแล้ว
เหี้ยแม่งไม่ควงเลยบ้าปะเนี่ย โปรละไอเนี่ย
ไม่ได้บ้า
บอกว่ามาโค
เอ้า
ไม่ควงเลยไหนไหนยิงใหม่ยิงใหม่ดิ
มาโค ไม่รู้จักมาโคเหรอ
ระวังระวัง อ๋อมาโปรไม่รู้จัก
อ๋อทำเพื่อ
ถ้าเกมหมาตัวไหนตรวจสอบก็ได้แล้วแต่เลย
โอ้ย
โอ้
ไม่แบ่งกูเลยไอ้สัตว์
โหดว่ะ
พี่ผมอดีตก็ขีด
ไอ้สินเลิกแล้วเหรอ
มาดิจะยิงย้อยๆนะ จะยิงเล่นมั้ง จะเล่นไหม จะยิงแล้วนะจะยิงหกบอมแล้วนะ บิ๊กพี่ซื้อมาแล้วเว้ยบิ๊ก หกบอม
อุ้ย มึงรู้ได้ไงว่ามึงยิงดักหน้ากูเลยอ่ะ
ซื้อมาแล้วเว้ยเออพวกเสียว
เว้ย เออเออ
เติมวันนี้เติมไป
เออ
โอ
สอ้งร้อยห้าสิบ
ยโอ้ยเหี้ยรื้อหมดไอ้สัตว์
เฮดช็อต
ไอ้เหี้ย
ใคร เออ ก็พี่ไม่ได้ซื้ออะไรมาก
ไอ้เหี้ยตัวแจตัวแจแม่งโหดไปบอกเรา
ยิงหกบอมไปแล้ว
พี่ยืมพักบอมหน่อย
เออ เอาว่าเอาไปเล่นเนี่ยเอา
อ่าโอ้ยสัตว์
อุ้ย
โอ
โอ้อากาซิบริโก
้
เป็นนัก
โอ้ยเล็งรอเลยอ่ะ
คิวคิว คิวมาโคดิคิวมาโคดิ
เหี้ยแม่งโปรค่ะ
เอาดิเอาดิ
ว้าว
ไว้ไอ้สัตว์
โหดว่ะ อยากเจอแค่นนโหดเหรอ
เอาปะ
มันแค่นั้นน่ะ
เอาปะละ
พี่สองดอก
เอาละ
เอฟ ไอ ที เอช ไปจ้ะ
เอาละ เดี๋ยวผมมาละเจอกันเจอเจอกันผมมาเล่า
แค่นั้นน่ะแม่งโคตรโหดเลย
เอาปะเจอกันผมมาเล่า
พี่ดูผมโปพี่
โอะไรวะ
ไม่มี
นะ นะปุย
โปอะไรไม่ได้โป
อ๋อหลบดิ
นี่วันนี้เล่นไม่ได้นั่งเครื่องโปรดอ่ะโอ้โห
อุ้ยอะไรวะเอาดิ
ของพี่หมู
คนเดียว
เฮ้ย
เก็บคนเดียว
หมดอ่ะ
อะไรวะ
หมดเลยอะ
โอ้ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย
ไอ้เหี้ยคนเดียวหมดเลย
ไม่เราก็คุ้นๆตามดอกทองไทย พี่หมูนี่
ไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เลย